ใจฟูมากเลย มารอกันนานแล้วใช่ไหม ผมถ่ายทวิตเห็นนะ ขอบคุณนะครับที่มากันวันนี้นะฮะ อยากจะ ให้ความสุขกลับไปกับทุกคนนะครับผมก็อย่าลืมเรื่องกระเป๋านะฮะสัมภาระนะฮะระวังให้ดีนะครับผม นะครับ ก็วันนี้นะจริงๆเรามีเพลงเตรียมมาเล่น5เพลง เพราะฉะนั้นก็เลย อยากจะคุยกับทุกคนสักพักหนึ่งจะเป็นไรไหมครับไม่ได้รีบไปไหนนะ อยากใช้นามสกุลซาเตอร์เหรอ ทำไงดี
จับเลยเพื่อน
เอาเป็นว่าก็ต้องไปอำเภอกันหน่อยละ ขอ sound check สักนิดหนึ่งก่อนจะไปเพลงต่อไปแล้วกันนะครับผมไหนๆวันนี้ก็เป็นวันเสาร์แล้ว สวัสดีคุณวันเสาร์ เห็นทุกชั้นนะครับผมขอบคุณมากที่มานะฮะแต่วันนี้เดี๋ยวเราร้องเพลงไปพร้อมๆกันครับผมเพลงนี้ เห็นครับผมเห็นไปถึงฉันรักเธอเลยครับ มีคน support มุกนี่มันดีอย่างนี้นี่เอง